สิบ เหตุการณ์อื้อฉาวในวงการกีฬาโลก หนึ่ง Black Sox Scandal Black Sox Scandal ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นักเบสบอลทีมชิคาโกไวท์ซอกซ์ถูกกล่าวหาว่ารับสินบนเพื่อแพ้ในเวิลด์ซีรีส์ทำให้ผู้เล่นหลายคนถูกแบนจากวงการตลอดชีวิต เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในเรื่องอื้อฉาวที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เบสบอล ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของแฟนๆ ที่มีต่อกีฬาอย่างมาก และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกฎระเบียบของเมเจอร์ลีกเบสบอล สอง เบนจอห์นสัน เบนจอห์นสัน นักวิ่งชาวแคนาดาคว้าเหรียญทองโอลิมปิก หนึ่งร้อย เมตรชายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่ถูกริบคืนเนื่องจากตรวจพบสารสเตียรอยด์ การใช้สารกระตุ้นของจอห์นสันทำให้โลกตะลึง และเป็นการตอกย้ำถึงปัญหาการใช้สารกระตุ้นในวงการกีฬาอาชีพอย่างชัดเจน ส่งผลให้มีการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันการใช้สารกระตุ้นในกีฬา สาม แลนซ์ อาร์มสตรอง ลานซ์ อาร์มสตรอง นักปั่นจักรยานชื่อดัง ถูกเปิดโปงว่าใช้สารกระตุ้นตลอดอาชีพการงานของเขา แม้จะปฏิเสธมาโดยตลอด แต่ในที่สุดก็ถูกริบแชมป์ทัวร์ดิฟรานซ์ทั้ง เจ็ด สมัย อาร์มสตรองเป็นสัญลักษณ์ของการโกงในวงการกีฬาจักรยาน และทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงจริยธรรมของนักกีฬาอาชีพ สี่ ฟีฟ่าเกสเกตในปี สองพันสิบห้า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของฟีฟ่าถูกจับกุมในข้อหาทุจริตและรับสินบน เรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้เซปป์ บลาเทอร์ประธานฟีฟ่าในขณะนั้นต้องลาออก ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของฟีฟ่าอย่างรุนแรง และนำไปสู่การปฏิรูปองค์กรครั้งใหญ่เพื่อสร้างความโปร่งใสและความรับผิดชอบ ห้า Spygate Spygate ในปี สองพันเจ็ด ทีมฟุตบอลแนวนิวอิงแลนด์เพเทรียตส์ถูกจับได้ว่าแอบบันทึกวิดีโอการฝึกซ้อมของคู่แข่งเหตุการณ์นี้ทำให้บิล เบลิเชคโค้ชของทีมถูกปรับและทีมถูกปรับแต้ม สปายเกตทำให้เกิดการถกเถียงถึงจริยธรรมในการแข่งขันกีฬาและความสำคัญของการเล่นอย่างยุติธรรม หก หก มาร์คแม็กไกรและแซมมี่โซซา มาร์ค แม็กไกวร์ and แซมมี่โซซาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งสองนักเบสบอลทำสถิติการตีโฮมรันที่น่าทึ่ง แต่ต่อมาถูกกล่าวหาว่าใช้สารกระตุ้นเรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้แฟนๆ ตั้งคำถามถึงความถูกต้องของสถิติและความสำคัญของการเล่นกีฬาอย่างสะอาด เจ็ด บันโค scandal ไปสแกนตัวห้องปฏิบัติการกลถูกเปิดโปงว่าจัดหาสารกระตุ้นให้กับนักกีฬาหลายคน เรื่องอื้อฉาวนี้ส่งผลกระทบต่อกีฬาหลายประเภท และทำให้มีการตรวจสอบการใช้สารกระตุ้นในวงการกีฬาอย่างเข้มงวดมากขึ้น แปด ทิมดอนกีแทมดอนกีอดีตกรรมการบาสเกตบอล บี ไอ ถูกจับกุมในข้อหาพนันผลการแข่งขัน และให้ข้อมูลภายในแก่ผู้พนัน เรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความโปร่งใสและความเป็นธรรมในการตัดสินของกรรมการ เก้า การทุจริตในโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันสอง สองพันสอง Winter Olympics Scandal เมืองซอลเลกซิตี้ถูกกล่าวหาว่าจ่ายสินบนเพื่อให้ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาว เรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการคัดเลือกเจ้าภาพโอลิมปิก สิบ การเหยียดผิวของลุยส์ ซัวเรส Luis Suarez Racism Incident Luis Suarez นักฟุตบอลชื่อดังถูกกล่าวหาว่าเหยียดผิวแพทริส เอฟราในระหว่างการแข่งขัน พฤติกรรมของซัวเรสทำให้เกิดการประณามอย่างกว้างขวางและตอกย้ำถึงปัญหาการเหยียดผิวในวงการกีฬา สิบเอ็ด โศกนาฏกรรมฮิลส์โบโร Hillsborough Disaster แม้จะไม่ใช่เรื่องทุจริต แต่เป็นเหตุการณ์ที่แฟนบอลเสียชีวิตจำนวนมากเนื่องจากความผิดพลาดในการจัดการฝูงชน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องความปลอดภัยในสนามกีฬา และนำไปสู่การตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยของผู้ชมในการแข่งขันกีฬา สิบสอง การโกงอายุของนักกีฬา Age Cheating หลายครั้งที่นักกีฬาถูกจับได้ว่าโกงอายุเพื่อให้ได้เปรียบในการแข่งขันระดับเยาวชน การโกงอายุทำลายความยุติธรรมในการแข่งขัน และส่งผลกระทบต่อโอกาสของนักกีฬาที่ซื่อสัตย์ สิบสาม การพนันของพีทโรส พีทโรส Gambling พีทโรส ตำนานนักเบสบอล ถูกแบนจากวงการตลอดชีวิต เนื่องจากพนันผลการแข่งขันเบสบอล แม้ว่าเขาจะปฏิเสธว่าไม่ได้พนันผลการแข่งขันที่ตัวเองลงเล่น แต่การกระทำของเขาก็ถือเป็นการละเมิดกฎอย่างร้ายแรง และทำลายความเชื่อมั่นของแฟนๆ